โอเคก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Minecraft นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟดาวก้อนนะครับ ก็กลับมาพบ ก็เอ่อแอดมินเขาบอกว่า เซิร์ฟลื่นขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อที่ lag แต่ก่อนนี้ก็คือแอดมินเขาได้สร้างโลกอีกโลกหนึ่งนะ ไม่รู้สร้างทำไมก็ไม่รู้นะครับ ดูครับความลื่น ความลื่น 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 ความลื่นนะครับ โอเค ลื่นจริงๆครับ นะ ก็ลื่นมากเลยนะครับ ตอนนี้ อันนี้ไม่ไม่รู้ใครอ่ะ มา มานั่ง มานั่งดูผมตั้งนานแล้ว ตีแม่งไง โอเค ไปดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะลงเหมืองกันดีกว่าครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมาเป็นปีแล้วนะครับ สังเกตว่าทำไมผมวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่าผมมี สอง ดีนะครับ ถาวรด้วยนะครับ เพราะว่า แอดให้นะครับ <laughs> ใครอยากได้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟเขานะครับ โอเค ก็พบกับความลื่นที่สมจริงนะครับ หลังจากที่เซิร์ฟ lag ๆมาหลายวันแล้วครับ แอดเขาก็ปิดปรับปรุงไปประมาณสองวันนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เซิร์ฟก็ลื่นนะครับ โคตรลื่นนะครับ ดูดิ นะหลังจากที่ผมไม่ได้เข้ามานานนะครับ โอเค ความลื่นที่สมจริงนะครับ โอเค โอเค ลื่นวะล่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ เออ เอ่อ ไอ พี ด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็มีมินิเกมไม่รู้ว่ายัง ยังเปิดอยู่ไหมนะครับ มันยังปิดปรับปรุงอยู่อะนะ ยังไม่เปิดเลย นะฮะ มัน มันมีบางอันนะครับที่ยังไม่เปิดนะครับ อาจจะ เออ เนี่ยครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าไปทำ ทำอะไรได้ ฟรี ของฟรี กลับบ้านดีกว่า ทำโฮม กลับบ้านครับ ลาลาลา นี่ก็คือ <laughs> หลุมศพผมนะครับ ดู อาร์ ไอ พี คนสวน โดนฆ่าโดย แอดมินเกียร์นะครับ ทำความเสียใจโยนดอกไม้นะครับ ก็เนี่ย โอเค ถ้าเสียใจให้โยนดอกไม้ก็โยนไปแล้วนะครับ โอเค <laughs> โอเค ไปดีกว่า ลาลาลา นะฮะ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรนะครับ เพราะว่าเรามี สอง ดี นะครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ คงจะเป็นของเทพในเซิร์ฟมามั้ง โอเค ที่ใครทีบีมาอีกเนี่ย ที พี เอ ซี ซี อี พี ที ครับ โอเค รับ ที พี สวัสดีครับ อุ้ย นี่มันพี่ นี่เนาะ เออเออจะ เอา ดีให้เนื้อเฉยเลย มีเนื้อแล้ว โอ้ ทิ้งอะไรไปดี อ่ะ สงสารเขา อ่ะ ทิ้งไม้ไปแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ ไม่เอา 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 ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า นะฮะ เซิร์ฟก็ลื่นขึ้นมากเลยนะครับ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่หนึ่งครับ โอ้ย เจ็บ ซึ่งไอ้นี่นะครับ มรกตนี้มันสามารถแลกกับดาบเทพได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าแลกที่ไหนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมวิ่งหนีน้องเขาอยู่ครับ ไม่รู้ใคร ที พี มาก็ รับ ที พี หน่อยแล้วก็วิ่งนะครับ รับแล้วก็ไปครับ นะเซิร์ฟลื่นขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากที่เลิกทำอะไรนั่นไปนะครับ วิ่งหนีน้องครับ <laughs> ผมจะพา ผม ผมจะไปดูนี่ครับ โอเค ไหนว่าหลุมศพไก่ จำ ผมจำที่ไม่ได้ว่ะ หลุมศพไก่อยู่ไหนวะ หลุมศพไก่ วิ่งหาหลุมศพไก่อยู่นะครับ นะ โจโจ เฮ้ย หลุมศพไก่อยู่ไหนวะ เออ creeper creeper what the fuck โอเค ที พี มาเรื่อยเลย <laughs> รับ รับน้องเขาหน่อยครับ วิ่งหนีแล้ว รับแล้วก็วิ่ง เออเออเออ โอเค นี่ครับ หลุมศพไก่ที่ผมทำไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปะไว้อะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไว้อะไรไก่ของผมครับ นี่ครับ <laughs> เอ้ย หลุมศพหมูดิ ไก่นี่หว่า แล้วผมใส่เนื้อหมูทำไมวะ เมาอะ เมาอะ <laughs> ผมเมาแล้วครับ ตอนนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวจะใส่โครงกระดูก เออเออเออเหี้ย โอเค น้องเขาทีพีมาอีกแล้ว เออ ทีที ทีพีมาตลอดเลย โอเค สวัสดีครับ โอ้โห แต่ละอย่างนี่แบบ นะ เดี๋ยวเดี๋ยว มัน พี วี พี ได้ปะวะ ได้นี่ว่า โอเค นะฮะ โจโจะ ฆ่า creeper ดีกว่า ผมมีความสามารถครับ ในการฆ่า creeper ครับ คนเทพก็อย่างนี้ ดีครับ ดีครับ โอเค เซิร์ฟเริ่มไม่ lag แล้วนะ เพราะว่า เออหลังจากที่แอดมินเขาปิดปรับปรุงไปสองวันนะครับ เขาบอกว่าเซิร์ฟเริ่มหาย lag แล้วนะฮะ ไม่เชื่อลองเข้ามาดูนะครับ เขาท้าผม ผมก็เลยเข้ามาดูนะครับ ก็ ลื่นปื๊ดนะครับ ยิ่งกว่าอะไรซะอีก เดี๋ยวเราจะ เออลงเหมืองกันนะครับ อืมไม่ โอเค เหมืองอยู่ไหน เหมืองอยู่ไหน โอเค รอรอรอ ลงเหมืองครับ ตาม ตาม step โอเค ลงเหมืองตาม step ครับ เออ เดี๋ยวนะ โอเค โอ้โห นี่มันเหมืองหรืออะไรเนี่ย <laughs> วิ่งผ่านน้องเขา ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย อย่า อย่าวิ่งตามมาสิ อย่า เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องเตรียมอะไรสักหน่อยครับ ปิดกั้นน้องเขาหน่อยครับ นี่ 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 หลบ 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 กดชิปด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้องเขาเห็นชื่อเราครับ ไปยังวะ ไปแล้ววะ ไปแล้ววะ ไปยังวะ ไปแล้วมั้ง ไปแล้วครับ ไปจะเออ what the fuck เออไปแล้ว ตายแล้ว ไปแล้ววุ้ย ทีพีมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรดี บ้านเรามันยังไม่ใหญ่ว่ะ โพโลโคไอเดี๋ยวนะ โพถึงแค่นี้เองอะ เอ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะฮะ ถ้าผมสงสงสารบ้านหลังนี้ครับ บ้านของพี่เอ็มนะครับ นะ มังกี้อะไรสักอย่างนะครับ บ้านหลังเนี้ย โดนโปรเทคผมไปนะครับ เนี่ย บ้านหลังเนี้ย สงสารเขาจริงๆครับ นี่ครับ บ้านหลังเนี้ยนะฮะ กลายเป็นบ้านผมเลย นะฮะ หลังจากบ้านของคนอื่นก็กลายเป็นบ้านผมเลยครับ ดูนี่ นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเงินก่อน M O N E Y เอากำ M O N E Y แปดสิบบาท โอ้ what the fuck เงินนี่มันได้จากอะไรวะ ได้จากการฆ่าซอมบี้เหรอ ฆ่าซอมบี้ได้ก็ก็ยังได้แปดสิบบาท ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้เงินมาจากไหน นะ โอ้ น้องเขาทีวีไปแล้ว รับ รับน้องเขาหน่อยครับ เฮ้ย ไก่ ไก่ ไม่งี้แหละ ซอมบี้ ซอมบี้เอื้อ โอ้โอ้ไปแล้ววุ้ยไม่ไม่อยู่แล้ว ไปเลยวิ่งไปไกล นี่ตรงนั้นบ้านใครวะ ไม่รับโอเคออกไป <laughs> น้องเขาออกไปจากห้องเอ้ยตากเซิร์ฟแล้วครับโอเคไม่เป็นไร นะเซิร์ฟนี้ก็ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาก็ ไอ พี อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ นี่มันบ้านใครวะ นาโดทุย ไม่โดดีกว่า เออมันบอกว่าเออแตงโม ฟักทองโอเค นี่มันยึดหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปเลยนี่หว่า <laughs> เฮ้ยประตูนรกต้องการไปนรกอยู่แล้วครับคือผมไม่ได้ไปนรกในเซิร์ฟนี้เอ้ยไม่เคยไปนรกในเซิร์ฟนี้เลย อย่าบอกนะนรกแม่งเข้าไม่ได้โอเคดีเหมือนกัน <laughs> มินิเกมก็ยังเข้าไม่ได้อะนะปิดปรับปรุงแล้วมินิเกมเข้าไม่ได้เลยอะ เซ็งเลย เฮ้ย ตะวันจะตกดินแล้วครับ อ๋อนี่นี่คือเขต protect โอเคเข้าใจแล้วแล้วนี่ใคร add ให้อะไรมาเนี่ย โอเค แอดมินเขาทักมาครับ แอดมินเซิร์ฟเนี่ย โหบ้านผมยาวใหญ่ สวยนะครับอะไรเนี่ย อ่าโอเค บ้าน บ้านผมใหญ่มากนะครับ โอ้ย what the fuck คลิปคลิปโอเค บ้านใหญ่มากครับ โอ้ยโอเคไม่เป็นไร นะฮะมานั่งตอบ Facebook นะครับโอเคเดี๋ยวขอออกจาก Facebook ก่อน โอเค ไปเลยครับ โอเคไม่ไม่น่าจะมีอะไรมากวนส้น กวนใจแล้วนะ <laughs> เฮ้ยดูจากที่ไกลบ้านเราก็ใหญ่เหมือนกันนะ จริงๆโคตรใหญ่อะ สร้างตั้งนานไม่ใหญ่ได้ไงแหม สร้างตั้งหลาย part อะครับ ดูดิ หลังจากโปรเจกต์บ้านที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟนะครับถ้า บ้านเรายังยาวไม่พอนะครับเราจะสร้างต่อไปนะครับโอเคซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปผมจะสร้างบ้านที่เล็กที่สุดในเซิร์ฟนะครับนะนี่บ้านนะทุย <laughs> โอ้โหบ้านบ้านหรืออะไรเนี่ย นะฮะเอ้ยคลิปนี้เลยก็ได้มานะเดี๋ยวเราจะสร้าง บ้านที่เล็กที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอ้ยผมนี่ปวดหัวเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือ ภูเขาที่เรายึดด้วย protect นะครับ ซึ่ง protect ในบ้านผมมีอยู่ สาม protect ใช่ป่ะนะ ซึ่งแอดมินเข้าใจดีเขาให้ผมมานะครับ โอเค ใครอยากได้ protect ก็ก็ขอแอดมินได้นะครับ บางครั้งแอดมินอาจจะให้หรืออาจจะไม่ให้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านที่เล็กที่สุดนะครับ เฮ้ย บ้านซ้อนบ้านดีกว่า บ้านที่แบบเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็เล็กลงเล็กลงเข้าไปเรื่อยครับ โอเค ซึ่ง ก็คือตรงพื้นที่ตรงนี้ครับ มันเป็นพื้นที่ของผมแล้วนะครับ เพราะว่าผมมี protect อยู่นะครับ โอเค ซึ่งก็คือ จากตรงนี้นะครับ จากตรงตรง protect ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดู จาก protect ตรงนี้นะครับ นะ ตรงนี้ไปไปถึงอีกอีกสี่สิบบล็อกนะครับ ลองนับดูนะครับ ก็ ก็จะหมดอาณาเขตของบ้านผมนะครับ โอเค ซึ่งบ้านผมก็ยังมีอาณาเขตเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเค โอเค ลอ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  เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านซ้อนบ้านครับ เอ้ยนั่นมันแอดมินเกียน <laughs> แอดมินเกียนเข้าเกมมาแล้ว โอ้ บ้านซ้อนบ้านชิมหายแล้วแอดมินเกียนมาแล้ว แอดมินเกียนมาแล้ว โอ้ what the fuck ชิบหายแล้ว ซึ่งเราจะสร้างบ้านแบบเดียวกันเลยนะฮะ แบบลักษณะเดียวกันแต่จะเป็นบ้านซ้อนบ้านนะครับ คือบ้านเล็ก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 ลงไปอีกจนเหลือแค่ ไม้ชิ้นเดียวนะครับ โอเค เป็นโปรเจกต์ <laughs> เป็นโปรเจกต์ที่เหี้ยมากนะฮะ โอเค คิดได้ไงวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะสร้างบ้านแบบง่ายๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่า part นี้ ผมจะรีบจบนะฮะ โอเค ซึ่งจะสร้าง เออไอ้นี่นะครับ ไอ้บ้านซ้อนบ้านภายใน part เดียวนะครับ แฮ่ หล่อเลยนะฮะ บ้านซ้อนบ้าน หล่อตรงไหนวะ บ้านซ้อนบ้านนี่แบบมันหล่อตรงไหนวะ นะฮะ เซิร์ฟก็ลื่นปื๊ดเลยครับ ลื่นมากเลยนะ โจโจะซึ่งรับคนได้ เซิร์ฟนี้ก็รับคนได้เยอะนะฮะ แต่ผมไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะว่าลืมนะฮะ <laughs> โอเค ไปโซนฟรีก่อน ไปเอา ไปเอาไม้ฟรีกันครับ ฟรี วาร์ปเร็วมากครับ โอเค ลื่นมากครับ โอเค ความลื่นที่สมจริง โอ้ย what the fuck กลับกลับบ้านกลับบ้าน กลับ home ครับ โอเค แอดมินเกียนเขา ที พี มาหาผม แล้วผมก็ ต้องโดนเกียนแน่นอน เนื่องจากแอดมินเขาเกียนนะครับ นะฮะ ยิ่งกว่า เอ่อ พี่โนตตี้โนตนะฮะ สเตย์เกียนไมค์ครับนะครับ อันนี้ แอดมินเกียนไมค์ครับนะ <laughs> แอดมินเกียนเซิร์ฟเวอร์นะฮะ มินเกียนเซิร์ฟเวอร์ น่าจะชื่อ เซิร์ฟน่าจะชื่อนี้นะครับ นะ ไม่น่าจะชื่อ เอ่อ ชื่ออะไรสักอย่างนะครับ ชื่อแม่งโคตรยาวนะครับ อ่านไม่ออกด้วยนะครับ <laughs> โอเค ชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ ก็รู้สึกถึงความลื่นนะครับ โอเค ยา ช่วยสร้างก็ดีเหมือนกันนะ โจโจะ ผมจะสร้างบ้านที่ ลึกนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ลึกดิ สร้างบ้านที่ ทอง ทอง ทองแล้ว อะไรคือทอง อะไรคือทองครับ โอเค รู้สึกถึงความลื่นของเซิร์ฟนะฮะ ลื่น ลื่นจนกูแหลกเลยนะครับ <laughs> ลื่นจนแหลกอะครับ แหม เป็นอะไรที่ลื่นมาก โอ้โห แอดมินครับ ไม่ต้องช่วยสร้างบ้าน ไม่ต้องช่วยผมสร้างขนาดนั้นก็ได้นะ น่าจะพิมพ์คุย เอ๊ะ น่าจะมี น้ำไม้ไม้ครับ น่าจะมีอะไรแบบปลั๊กอินที่แบบพิมพ์คุยกันได้ครับ โอเค โอ้โห โอเค หลังจากที่ผมขุดดินนะครับ เซิร์ฟก็เริ่มแหลกขึ้นมา <gasps> What the แมว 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 เอาออก เอาออก ทุบออก ทุบออก โอเค ทุบออก โอเค แอดมินเขาว่านอนซ้อนง่ายครับ เอ้ย เออ โอเค จะวางเอง <laughs> จะวางเอง จะวางเองครับ จะวางเอง วางเองมีความสุขกว่าไง คือไมค์ครับมันต้องเล่นเองอย่างนี้ครับ วี ไอ พี อะ อะ อะไรคือ วี ไอ พี เฮ้ย โห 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 โปรเทค เดี๋ยวดูนะ โปรเทค โปรเทค อ่ะ what the fuck ของมันลบหาพี่ ผมจะเอาโปรเทค เออ <laughs> โปรเทคหายไปเลย โอเค แอดมินเกียนเขาไม่เกียนแล้วนะครับ แล้วก็เสียงเกมไมค์ครับมันก็เกียนผมแทนนะครับ โอเค เสียงเกมไมค์ครับนี่มันเป็นอะไรที่เหี้ยนะครับ โอเค นั่นไง กูว่าแล้ว ความเกรียน อย่า อย่า ออกไป <laughs> เขาได้ยินหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะได้ยิน โอเค อย่านะเว้ย เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์มันจะถล่มทลายเพราะแอดมินนี้ครับ มันจะพังเพราะแอดมินคนนี้ครับ โอเค บ้านซ้อนบ้าน จะสร้างไงวะ หนึ่ง โอเค บ้านซ้อนบ้าน มาต่อเลย โอเค บ้านซ้อนบ้านใช่ไหม โอเค ค่อยๆเล็กลงนะ โอเค นี่ก็ตึ๊บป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 ึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค บ้าน บ้านซ้อนบ้านนะครับ โอเค เป็นอะไรที่ ฟังดูเท่ครับ ฟังดูเหี้ยมากนะฮะ โอเค ใครทีพีมา อ่ะ รับหมด รับหมด โอเค เราเป็นคนที่ชอบรับหมดครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านซ้อนบ้านไม่ทำแม่ง ทิ้งไว้อย่างเงี้ย หรือว่าจะทุบออกดี ขี้เกียจทำแล้ว โอ้ย ผมนี่ร้องไห้เลย ดีเจ้านาย โอ้โห ดีเจ้านายด้วย บ้านซ้อนบ้านนี่แบบมันกากมากครับ นาโจโจะ มันเป็นอะไรที่กากมาก นะ เดี๋ยวค่อยสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ดีกว่า นะ เดี๋ยวมีคนมาเล่นด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีพี่ พี่อะไรวะ พี่ พี่กาย เออ พี่กายมาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้นะ มีคน ที่สนใจที่จะเข้ามาเล่นด้วย โอเค ทำไมบ้านมัน ใหญ่ มัน มันกากจังเลย เออ ไว้อย่างนี้แหละ เออ ทิ้งแม่งอย่างเงี้ย เอ้ย ทำบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟ เออ ใช่ บ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟ โอเค คิดโปรเจกต์ หน้าออกแล้วครับ บ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟ โอเคครับ สำหรับ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค อ่ะ บ้านพัง นะฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้าน ที่สูงที่สุดในเซิร์ฟให้ดูนะครับ เตรียมตัวดูได้เลยนะครับ หลังจาก <laughs> หลังจากบ้านที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟนะครับ ก็จะกลายเป็นบ้านที่สูงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ นะ จากที่เราสร้างโปรเจกต์บ้านที่ยาวที่สุดในเซิร์ฟ นะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างโปรเจกต์บ้าน ที่สูงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บาย